สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ DS Channel นะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงซีรีส์เรื่องปฐพีไร้พ่าย ส่วนจะมีเนื้อหาสาระอะไรบ้างนั้น เรามาฟังกันเลยครับ ปฐพีไร้พ่าย นับเป็นอีกหนึ่งซีรี่ย์จีนฟอร์มยักษ์แห่งปี 2024 ครับ ที่บอกเลยว่าห้ามพลาดเด็ดขาด เนื้อเรื่องสร้างจากนวนิยายชื่อเดียวกัน ซึ่งเป็นผลงานของจิวลู่เฟยเซียง และที่ผ่านมาเขามีผลงานโด่งดังมากมายครับ เช่น เจ้าเหยา ทาสปีศาจ ของรักของข้า ล่าหัวใจมังกร และเจ็ดชาติภพหนึ่งปรารถนาครับ โดยซีรีส์เรื่องปฐพีไร้พ่ายจะมีทั้งหมด 40 ตอนครับ และออกอากาศทาง VTV ในวันที่ 18 มีนาคมที่จะถึงนี้ครับ ซึ่งกำกับโดยเติ้งเคอ และเขาเคยมีผลงานซีรีส์เรื่องสามีของข้าคือฮีโร่และปรปักษ์จำนนมาก่อน ปฐพีไร้พ่ายเป็นซีรีส์แนวแฟนตาซี ย้อนยุค เทพเซียน นำเสนอเรื่องราวความรัก โรแมนติก และดราม่า ซึ่งก็ได้ดารานักแสดงที่มากฝีมืออย่างหลินเกิงซิน รับบท สิงจือ และจ้าวหลี่อิง รับบทเซินหลี มาร่วมแสดงนำครับ แค่เห็นชื่อของทั้งคู่แสดงในเรื่อง ก็ทำให้ซีรีส์เรื่องนี้น่าดูขึ้นเป็นกองแล้ว เพราะทั้งคู่ถือเป็นดาราระดับตัวท็อปในวงการบันเทิงของจีนเลยก็ว่าได้ครับ และมีฝีมือการแสดงเป็นที่ยอมรับทั้งในจีนและต่างประเทศ การันตีได้จากผลงานที่ผ่านมานั่นเอง บอกเลยว่าเข้าถึงทุกอารมณ์ ซึ่งทั้งคู่เคยมีผลงานการแสดงร่วมกันจากเรื่อง ชูเฉียวจอมใจจารชน จากนั้นก็ห่างหายไปนาน 5 ปีเลยครับ จนกระทั่งมีข่าวว่าทั้งคู่มารับบทในซีรีส์เรื่องปฐพีไร้พ่าย ซึ่งก็ทำให้แฟนๆ ต่างตั้งหน้าตั้งตารอคอยกันครับ และยังมีนักแสดงมากฝีมือคนอื่นๆ อีกมากมายเช่นกันนะครับ ที่ทำให้ซีรีส์เรื่องนี้ดูมีสีสันและน่าติดตามเพิ่มมากขึ้น โดยมีทั้งซินอินไหล รับบทโม่ฟาง แม่ทัพคนสนิทของท่านอ๋องเซินหลี่ เฮออี้ รับบท ฟูหลงจิน คู่มั่นของท่านอ๋องเซินหลี่ ล่ามู่หยางจือ รับบทโยหลาน และเซียนลู่ รับบทหลิวอี้ ซึ่งยอดจองดูซีรีส์ถล่มทลายเกิน 3 ล้าน ตั้งแต่มีข่าวว่าซีรีส์ปฐพีไร้พ่ายเริ่มถ่ายทำครับ และขึ้นเทรนมาแรงในเว็บเวยป๋อเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย จึงเป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่อยากจะแนะนำให้ทุกท่านปักหมุดเอาไว้เพื่อที่จะได้ไม่พลาดครับ สำหรับเรื่องย่อของปฐพีไร้พ่าย คือการนำเสนอเรื่องราวของสิงจือ มหาเทพมังกรดำซึ่งหลับไหลอยู่นอกฝั่งฟ้า ทรงอำนาจที่สุด ยุติธรรมที่สุด และเยือกเย็นที่สุดครับ เขาใช้บารมีของตน พยุงทุกภพเข้าด้วยกัน เพื่อรักษาสมดุลระหว่างเทพ ผี ปีศาจ และมนุษย์ เขาไม่เคยมีความรู้สึก ไม่มีความรัก และไร้ญาติขาดมิตร ตลอดอายุขัยของเขาช่างน่าเบื่อเสียเหลือเกินครับ ดังนั้นเขาจึงใช้เวลาว่างที่มีอย่างเหลือเฟือ อวตารลงไปท่องเที่ยวอย่างโลกมนุษย์ แต่เมื่อเทียบกับเซินหลี ชีวิตของนางมีสีสันมากกว่าครับ เพราะนางเป็นถึงท่านอ๋องอันดับหนึ่งของแดนอสูร ทั้งองอาจ กล้าหาญและไม่กลัวใคร เพื่อให้สวรรค์และแดนอสูรเป็นพันธมิตรต่อกัน ท่านอ๋องปี้ชางเซินหลีจึงถูกจับแต่งงานกับเซียนหนุ่มแห่งแดนสวรรค์ที่ทั้งเจ้าชู้หลายใจ และอ่อนแอราวกับสตรี แต่เหตุใดนางต้องยินยอมแต่ง นางจึงแอบหนีออกจากแดนอสูรครับ และผ่านการจับกุมอยู่หลายครั้ง ถูกตีจนบาดเจ็บอ่อนแรงก็หลายหน สุดท้ายก็ตกมายังโลกมนุษย์ ในสภาพวิหกฟ้าตัวหนึ่ง แต่ผู้คนกลับคิดว่านางเป็นไก่ นางจึงถูกจับถอนขนแล้วใส่กรงรอขาย และแล้วมนุษย์พิการขาเป๋ผู้หนึ่งก็ซื้อนางมา เซินหลีไม่รู้ว่าอนาคตของตัวเองที่ตกอยู่ในเงื้อมือของเขาจะเป็นเช่นไร รู้เพียงแต่ว่าหลังจากนี้ชีวิตของคนทั้งสองคงต้องผูกเข้าด้วยกันอย่างแนบแน่นเสียแล้วครับ และนี่ก็คือข้อมูลของซีรีส์เรื่องปฐพีไร้พ่ายครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับซีรีส์เรื่องปฐพีไร้พ่าย และเพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง แล้วในคลิปหน้าจะมีเนื้อหาสาระอะไรบ้างนั้น อย่าลืมกดติดตาม DS Channel กันด้วยนะครับ